ไปดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุสู่คนเนาะ วันนี้มาพบมาพ่อกับสาวทองอยู่เพื่อน น้องบิวรี่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย แดดแดดนี่จักสิ ไปใช้แล้วนี่เนาะ กสิเลาะมาทางนี้ละ อะไร เจ้าประเทศอีหยังอ่ะนะ <laughs> หลับหลับรออยู่ว่าเป็นตาญาติที่คนแรกนี้ ไปกรอกเรียนนี่ มามายังจะมายังนี่ จะเห็นยังไงนี่ ก็ก็ก็ย่าน ก็ย่านนะได้นี่จะเห็นยังไงนี่
อ๋อข่อยว่าสิเอาม่วงจะมายัง
เอ้าก็ว่าว่าบ่ได้กระจอดเจ็ด ก็ว่าสร้างน้อยว่าทำไมยังหรือสร้างเท่านี่นะโอ้ยอันนี้เนาะว้า เห็นแล้วเห็นแล้ววันนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้อ๋อ สร้างเท่านี่เอง
ไอ้เคยมาสิมันดักม่วงจะมา
อ๋อสร้างเท่านี่เองเนาะ สบายดีสร้างเท่า
อ๋อข่อยว่าสิรักเอาผู้เดียวข่อยได้
อ่า จะเอายังคู่นะเบิ้งฮะ
มีหยัง
อ่าเจอช้างเท่านี่
มีหยัง
จะมาอย่างเนี่ย
ว่าสิมาเห็นข่อยอยากชม
ผู้จะมาหดหมูม่วงวะ
บ่รอดนะบ่น่าเจ้าของโคตรอยู่
เจ้าของ จะมันจะก็ถูกคู่ถือขี้แก
ข่อยอยู่ในหัวเนี่ยโตนออกมาข่อยกินชม
บ่ มาหาชม
สิเอารถข่อยยื่นเพิ่นให้ข่อยก็
บ่ ใช้เจ้าเอาเลย อ๋อหลายเนาะผู้
ว่าจะดีว่าถือกันเนาะ คนละหมากคนละหมาก อย่าบอกคนเด้อ
เอ้ยเราบ่ได้ยินดอกเราอยู่
น่ะน้ำหมากนึงเอาอีกหมากนึง
โอ้ไปเอาหมานั่นมันไงนี่
ไปไปไป
ไปย่างรถ กกมันหักได้เนาะไว้หลายหลาย เบิ่งเด้อ เราบ่เห็นเขาดอกเรามัวแต่จับสายมัน
ถือกันเนาะ
เออเอาตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละเออ
ไป
ฮัลโหลเดี๋ยวไป
ไป เอาเห็นเฮาไปจักเนาะ
เห็นอยู่แล้วว่าช่างเขาไม่ใช่ ไปไป
เห็นเฮาจักไปไปไป
ไป
นี่ดิ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้านี่
ตัวเสียมาเอาผู้เดียวข่อยเจ้ามาพ่อก่อนเจ้าก็เลยโอ้ย
ห่วยเนาะ คนละหน่วยแล้ว
แบ่งกันคนละหน่วยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เลยเจ้าอย่างกัดปากเจ้าผู้เดียวเลย
เอาไว้สิมา
ล้างก่อน ล้างละ
เอาไว้สิมาดิ้นกินผู้เดียวข่อยอยู่นี่แล้วอ่ะ
บ่ได้บ่ได้คนละหน่วยคนละหน่วย
เจ้ามาน้ำข่อยข่อยเอาผ้าคลุมไว้ทางนี้แหละ
ผู้ละหดเราจังไปกิน
เราเดียวของเฮาอยู่เนาะคือสิเห็นเฮาอยู่
รับเมียนใจอยู่จัก
ไว้ใจอยู่จักเรา
เออให้วิทย์ไปก่อนจิบใจ เดี๋ยวกู
เอิ้นใช้เฮาเนาะเรากันเนาะ
เดี๋ยวกูไปเอาที่หลังจิบจัก
อ้า ไปไป
ไปไปไปเอาไปจ้ะ
คนละนอนคนละนอน
ใช่แล้ว อยู่แต่เจ้าของฮด
ขอทีหลักเอาคนเดียวก่อนเจ้าไปพ่อก่อนก่อน
อ้าเจ้ากลับไปเขาเกี่ยวยังหอดพุ่น เขานี่บ่ได้บ่นี่ ฮะโอ้ ยังนี่ ตู้เขาก็มีลำโพงบ่
มีด้วยเนาะ
ว้าวบ่ธรรมดาเขาชื่อใช่เหรอนี่
จังเลย ถามเพื่อนจะเด้อของแง่ลำโพงสองสามพี่พี่ก็มีเด้
เนาะ ผู้เลี้ยงสลายอยู่นี่
พี่ก็มีพี่
ว้าวตู้เขายังมีลำโพงอ่ะนี่
อ๋อ
โอ้แจ๋วแจ๋วไปสิ มันก็ม่วนได้อยู่ในครัวสิ
เออลำโพงตกต่ำเด้
มองน้ำดอกไม้ได้เนาะ แม่นบ่
ทุกคนยัง
นี่
กบนี่เราข่อยหลักเอาก่อนนี่นะข่อยกินนะ ชม
บ่ ลักลักอีกนั่นกะ
วิ่นับเถื่อบ่ได้แล้วข่อยนะ
อืมบ่ได้ว่าแต่ข่อยได้ซะอันนี้ ตัวนี้เนาะจะลักก่อนกินนี่เนาะ
นี่
อันนี้ของข่อยซะ
นี่ คนมาคนมา
<laughs> ละหมากเจ้าน้อยก็ค่อยนี่
แต่พ่อกันก็ว่าถือกันเช้าคนมา
ละหมาก
ข่อยสิเอาผู้เดียวข่อยได้ตะกี้
ตามค่ากาบด้วยบ่
แล้วเดี๋ยวแต่จะมักดอก
อืมครับแม่
มาจ้า
ข่อยสิตามให้เจ้ากิน
อุ้ยหมวกงามจังเลย
สบายดีคือบ่
ฮะเข้าชุดเลยดิมึงเนี่ยเบิ่งดูฮะ
เอ้ย สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเบิดเลย
เอ้ยเสือเจ้าเป็นสีเดียวข่อยเลยนี่
แม่น
อืม
เสือเสือนี่ข่อยก็สีเดียวกันเลยข้างในนี่
ว่าอะไรอย่าห่างหา
ไป
เอาพริกนี่แหละเนาะ
ให้ลักเข้ามาแม่น เอาเลยพริกก็ได้
บ่ได้ว่ารักแต่กินไม่ได้ รัก
ลักบัดไปเด็กแป้งนัวแม่นบัดเด้
สอบ่
เอามาทางนี้นะหมอกจ้ะนะบ่เห็นหน้าจ้ะอันนี้เออใบอันนี้มัน เออเออฉันน่ะบ่มังบัดหน้างามก็ได้
ดอกคนมา ให้เยอะสเนาะ เอาเขินนั่น
บ่ว่าจะขี้ตามมันใช่มะกอกอีก
บ่ข่อยสะออนนะ
<laughs> ข่อยคิดว่าเจ้าอันตามม่วงใช่มะกอกนะ พ่อดอกเห็นแล้วเจ้าหายัง
มาบ่
พี่บวง
ตู้ลำโพงนี่
อยู่ตู้ลำโพงพี่เบิดเลยพี่ บวง
จะเป็นตู้ลำโพงเนาะ เจ้าเจ้าจะได้ไรตัวนี้
ใช่
ขยันพงขยันพง
ใช่หน่อยเชฟหน่อยใช่ลายเชฟลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่หลายดีจะตายเลย
ผมคุยเงยดิ
มันจะเปลี่ยนเสร็จใน ใช้ประเดก ประเดกกับปุลอยเขาบ่ละ
เบิดเลย
ว้าว
บ่เบิดก็ยันพี่นางมื้อนั้นเราไว้ยันแจปุ๊กตัวนั้นปุ๊กตัวนั้น รวมกันเลยนะยังเหลือน้อยเดียวนังทีกัน
ตำก่อนเลย เอาผักกาดเลยนะ เห็นบ่
หืม
ผักกาดบ่
ทางกราบแล้ว ที่นางตำมื้อนั้นเราตำกับกลางคืนได้เพิ่นตำ
มันผสมเนาะ ปอกมันสีสมแห้งเนาะ
อืม
มองมาแต่ต้นเลย รัก
ลักเอาติ
เจ้าของเจ้าของเราหดแต่เมื่อเราได้กินแล้วอะ
เอาเดียวไงเราบ่กล้าเอิ้นใช่
เจ้าของของแท้กับบุยู
แม่น
มีแต่เจ้าของ
นี่เจ้าของเจ้าของผู้ครัวชวนอ่ะนี่
เจ้าของครัว
เราว่าตายแต่ว่ามาฮดมาครัวอยู่นี่ใช้พุนใช้ปุย
ยังบ่กล้ากินเราอ่ะติ
จนเมื่อยเลยเหรอ
ยังบ่กล้ากินเรา
ยังบ่กล้ากินจักหมากเลย
ผลมาแบบ ตามรังกันเราอะ
อืม
ผู้หนึ่งบ่พอเราอะ สงสัย
มาสองคนพร้อมติ
สงสัยเราก็จะเฝ้าอีกแล้ว แต่เราบ่กล้าเว้าเนาะ เราสิไปสอนชื่อเจ้าของคนฟังเลยจ้ะ
เนาะ บ่ได้ได้เฮาอันนี้ติ
อืม
อย่ามันให้กินอิ่มนะพ่อเนาะ
ได้ สอนเงินมาสิได้เนาะ
ว้าย
ม่วงก็เงินม่วงเฮาติเฮ้ย
อืมกินอิ่มก็พอหรอกเฮานะ
เงินก็เป็นเงินเฮาซื้อเนาะ
<laughs>
ว่าเตรียมผู้ซื้อ
ว้าย
ต้นมันก็ได้ ปลูกก็ไม่น่าปลูก
บ่กินอย่างเดียวเฮานะ
วัด
ฮดก็บ่แม่นเฮาฮด
มันสิสอนไผบ่ว่าวัดก็บ่แม่นเฮาปลูกก็บ่แม่นเฮา
ซื้อก็บ่แม่นเฮา
เสียหญ้าก็บ่แม่นเฮา
บ่มีแต่นอนงากาย <laughs> มีท่ากิน
แดงเป็นหมากก็มาปิด
เป็นหมากเฮ็ดคือได้บัดนี้ หาเราเบิ่งแหน่บัดนี้อันเป็นหมากหาเราชวนนะแม่นเราหยังดอกบ่แม่นเราว่าอันหม่องใดมีหญ้าที่สิเสียบ่แม่นเด้ เราว่าหมากใดใหญ่ละบ่
จะกินมัน
อย่ากิน ฉลาดได้เฮาเนี่ยฉลาดด้วยงูเนาะ
เจ้าของเขาเด้อ
<laughs>
เฮ็ดมาเขายังบ่ได้กินได้นี่
อืม
เอาบ่เชื่อบ่จ้ะ
เชื่ออยู่
อ่ะเขายังบ่ได้กินนะเขาได้แต่กินก่อน
ตัวนี้ได้ขอยกินส้มฉก
อืม
อือน้ำลายเกือก
เปรี้ยวปากจ้ะ ยังอ่อนอยู่เลย
นอน
แต่ว่าหมามันใหญ่สิ
เมื่อวานนี้เมื่อวานมื้อชื่อนี่ตำม่วง
บ่ ก็สิเอานี่ อีโตนต้นมัน
ต้นนี้หน่อยดิ
ต้นน้อยๆหมากมันหลายหมากมันหนัก มันยังบ่พอแบบสิไปดูแลลูกเต้าดอกขนาดนี้นะยังน้อยอยู่
ว่าใช่ดิ
อืม
มีแค่ตัวเองยาก
แล้วแบบปิดกินซะมันยังน้อยอยู่ ถ้าแม่นคนกับว่าเด็กน้อยได้ลูกนะ
ประมาณสิบสองสิบสามปีได้ลูกเลยเนาะ
อืมอันนี้เขาก็ ยังบ่พาเอาเพิ่นเรียกลาย เรียกเดียวสิเฒ่า
มึงในในยังบ่ได้มีเลยเนาะ
บ่
มีหน่อยนึง
น้ำหมูมองน้ำดอกไม้มันเป็นที่ละ มันสด ธรรมดาเขาก็ย่ำกับตำนั่นแหละ อยู่ไทยก็ได้
ว้าหลายเนาะนี่
ครั้งแรกได้ข่อยตำนี่
ว่าสิกินเบิดบ่
เบิด
ใจไปลักของเขามาแล้วผัดยันกินบ่เบิดบัดนี้
เนาะ
เนาะเฮาก็ได้
โลนี่ดิ
<laughs>
โลก็อยู่นี่บ่
อืมโพดโพ
ถ้าข่อยมาหลายมื้อห่วยปะโต
ยันบ่ยังอยู่ข่อยว่า เนาะ
ข่อยย่าน
เจ้าของอันเรามาฮดน่ะข่อยว่าได้
เราเชิญหนีอยู่เหรอ
อืม บ่อันเดี๋ยวข่อยยันแนวนี้ อันเจ้าของเราฮดเรามาแล้วสิแปลกใจได้ม่วงไปทางไหนเด้อวะ
อืมผู้โทษมือผู้บริกินดิ
บัดนี้ผู้ผู้มีตู้ ตู้น้องบิวนี่ไปเบิ่งบ่เห็นดอกอันมังม่วงนั่นเราเข้าใจว่าเจ้าของฮดนั่นน่ะเอา เราสิให้เจ้าของฮดอีข่อยว่า
ผู้โทษทันที
ได้ แท้บ่จักช้าว่าเฮามาลักกินเนาะ
ผู้นอนอยู่หันดิ
<laughs> ผู้นอนอยู่หั่นเราบ่จักเด้ชาว บ่จักว่าเฮามาเอาเราเข้าใจว่าเอ้าผู้มาฮดสวนนี่นี่เลยเอาอะไร สิมีไผไว้ได้ฮะ
ผู้เพิ่นเฉยเลย
เฉยแล้ว พังอยู่น้ำหูนะคะก็ว่า
จะแม่นชื่อเพิ่นแล้วกิน
ให้เป็นชมเพิ่นฮะ
ผู้คนเราบ่ได้ชิมแล้วนั่นแหละ
<laughs>
บ่มาใกล้เราก็ได้เราบ่ได้กินใช่
อืม
เราบ่ได้อย่าลืมเพราะ
บัดผู้เจ้าของฮดดดเราสิว่าเอ้า พวกนั้นมาเอาบ่มันเป็นจังได๋มังไหม้กูมันมังม่วงก็มาฮดคุมื้อเราสิว่าเด้เนาะ
ทาง ทางผู้ ผู้น้องเราว่าเรากิน
อืม คือน้องว่าตาย
ว่าไอ้กิน
ว่าอ้ายกินน้ำมันอ้ายมาฮดให้เฮาแม่นมันเราสิแม่นไผนะมาฮดทุกมื้อ
อืม
อืม
เป็นก็เยอะไปอีกแล้วติโอ้ยบ่แม่นเราสิแม่นไผเหรอ
อืม <laughs> แค่ตัวเองฮะเอามากิน
บ่แม่นเราสิแม่นไผ
อืม
มันไผมันเฮานี่
ใช้ลายแซ่บลายนี่ก็ได้
ปาน
ซอยหัวบัวลงนะพ่อ
ใช่
ไปได้หอยหัวบัวบัว พูนจ้ะ ตู้เอาไว้ข้างในข้างในได้เอายิ้มเยียงเช้านี่ ลักเอารถนั่นก็ได้
นี่ก็ลักอีก
ลัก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 
ใช่นั่ง
ตู้ลังบิวเอาเราใส่ไว้เนาะเจ้าก็ได้
บ่เฮาได้ใส่ได้
เอาเห็นคอยเห็นเพื่อนเจ้าตามคือว่าใส่คือว่าหอมมาแซ่บนะเจ้าอีกใส่ก็ได้แต่เจ้าดอก
ว่ามันเบิ่งว่าเราผูกหนักเครื่อง
ตายเฮาลักบ่ได้ได้เสียเนาะ
โอ้เราบ่ได้จับทกจับเทกได้
ป้า
โอ้เราแย่หัวพวกบัวละบด
เอ้าบ่ใช่ก็ยาฉัน ใช้ข่อยคือเห็นหัวหนึ่งใช่หัวหนึ่งใช่นะก็พอ
ตัวเดียว
ตายเนาะ ช่างเป็นบัดนี้
ใส่ประกอบแทนไปนะ
แล้วยันเฮารักก็ดีแต่บ่
สงสัยเราเห็นหลักฐานตัวนี้แหละ
เราเห็นแล้ว
อืมเราเห็นลูกไผ่เรากินแล้วก็เลย
อืม
แยงถูกคักปัญญาบ่ได้จับทกตัวนี้ยังจับตัวน่ะ
แม่นแล้วสันเนาะเราไว้กินจนไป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 
เอาขึ้นมาฉัน
อ่ะ เนาะ
โอ้
นำมาไว้ผักบัวเราตัวนั้นเราสิไว้ปลูกบนบัดปีหน้านะ
อืม
นี่เราไว้กินอันนี้
อืม ไปเอาคุณเล่าสิ
อืม บ่คันแก้ตัวนั้นเราก็สิว่าควงอันนี้ได้อหะเนาะที่แท้เฮาบ่เห็นซะเราเอาไว้
ควงตายเด็กน้อย
อืม
เอากระควงอันนี้
ควงนี่เฮาก็ ลักเอาม่วงทั้งมันยังนะ
บ่แม่นเฮากับควงอันนี้
อืม
พอบ่ซั่น
พอแล้ว
เอาละ ตัวนี้ โอแกงเขาเค็ดเนาะ แต่ว่าเขา
เราได้พักกินได้ก็อยากกินอยู่หั่นคือฝนตกใช้ยันเจ็บท้องเนาะ
เขาแกงมันนั่นแซ่บเลยเนาะ
อืม
ตัวได้เจ็บท้องเอามากินก็แล้วมันจะบ่เปลืองดีท็อก
จิ
อืม
เอาเพิ่นว่าพักกินเล็กอันที่ว่าฝนตกห้ำได้มันเจ็บท้องอะนะ
จะบ่เปลืองดีท็อกเลยเฮ้ย
กินนี่ทอกอยู่คุมื้อติ
อืม ว่าอากาศดีแต่ว่าเขาในช่วงยังห่อนอยู่ที่เขา
แต่ใครกลัวนั่นอยู่มันฮ้อนยิ่งกว่านี้นี่ ข่อยไปฮ้อนบ่ไปรักม่วงชับ มันฮ้อนเด้จ้ะ
นี่อากาศเย็น
ว้าย
โอ้ลมเย็นแฮงลมธรรมชาติ เนาะตรงนั้น
คันว่ามันฮ้อนๆนี่ก็ฮ้อนบ่ไปรักชับม่วงก็ได้
ผักบัวกับผักบัวธรรมชาติ
แม่น
บัว กลนอยู่ในน้ำเนาะ ก่อยก็เลย
ก้นนี่ก็เฮาก็บ่ได้ก้นดอกอันนี้ก็
เอาบริก้นไม่ตู้ก้น
แม่นปลูกให้กินแล้วก็เฮาก็บ่ได้รดบ่ได้อันคั่วน้ำลายนะ
ปลูกอะไม่ได้ปลูกดอกเบิ่งชื่อ
<laughs> ว่าแล้วก็ต้องขี้คร้านนี่เฮาก็เนาะ ชุดอยู่นำนี่เนาะ
ถ้าเขากินแทนได้ก็จะให้กินแทน
<laughs>
เอาความจริงได้ดีนะ
อันนี้กินแท้บ่ได้ที่อยากบ่บ่กินอยากอีจ้อยเนาะ
ถ้าคนกินแทนได้เด็กก็สิบ่กิน
ตาย บ่นั่นนั่นก็ชุดเลยเสียเนาะ
ชุดเบิดเท่านั้น
<laughs>
จักสิไปหาใส่ได้
อืม
ถ้าบ่มาหานะฮะ
<laughs>
หมอย่างนั้นนะ
หม้อแกงอัน
แกงยัง
อัน แกงไก่ พี่น้องเอ้ย ตู้น้องบิวแกงชูคนงานน่ะกินซีเบิ่งก็ได้ข่อยก็ได้
แซ่บอยู่บ่
บ่ได้แกงน้ำเล่าเรากันนี่ก็ได้
กินอย่างเดียวเหรอ
กินอย่างเดียว
คนดุดิ
อื
คนดุเจอกันเนาะโอ้ยแบบ
ม อันรับหนึ่ง
ว่าเฮากับคนดุเจอกันว่ะ
อืม ยืนยืนหนึ่งเมนเฮานะ
อืม ยืนสองแม่ลูกไข่เพิ่นบอก
บ่ได้ <laughs> บ่ขอเว้าเลย
ไว้ว่า
อืม
เอาแปลมากว่ายืนนึ่งได้ลูกไผ่เพิ่นยืนสอง
ยืนหนึ่งบ่
ร้านเพิ่นน่ะยืนสาม
เวลาไปเบิ่งนะสิว่าป้าเจ้าว่าได้เนาะ
เอาพื้นกู
อันไปลักม่วงมานี่ยังบ่ได้พออีกเนี่ยนะ
เอาพื้นกูอีกดิ
มาเอาเพิ่นอีก อืม
มาคงเสร็จ
ชอบชอบ
มาคงเสร็จตาก็ให้มันรู้ไป
มาของแซ่บลงนะบัดนี้เทียนเอ้ยฉันแหละ อืมกุ้มโอ้ย
โอ้สิอันนี้แหละอันนี้แหละ
อืม
ปลาแหลกลอยนี่
ปลาเหล็กลอย <laughs> ปลาเหล็กลอยฟ้า
ปลาคนลอย
อืม
อืม
อืมกินน้ำแจ๊ะน้ำซิมน้ำมันนี่ก็ได้
ปลาแดกมีตู้ต้มเองตัวนี้
ดูลอยนะเบิดละ
เนี่ย
ไปแม่นนะข่อยบอกให้คุณพี่ชื่อคุณพี่ก็บ่ชื่อ บ่ยอมชื่อเองอย่างเงี้ยนี่
โอ้เนาะพี่ชื่อ
<laughs> อย่าบอกก่อนเขาเราแม่งบอกก่อนเขาเห็นได้ยินเสียงปลากระดูเอ๊ะได้เสียงกระชองมึงเลย
คนเฮาเว่าขวัญคนอื่น มันดีได้ มันแบบยัง เขาเรียกว่า มันได้ออกกำลังกายสมอง
<laughs> ปลดปล่อยบ่
แม่น ชิมกันเลย
อืม ขาดน้ำตาลหน่อยนึงบ่ หันนะข่อยบ่ชิมข่อยเองก็ได้ อืม
น้ำสุก
เป็นนัวเข้าไปอีกอ่าจังซั่นล่ะ บ่พอประเดี๋ยวจักหน่อยหนึ่ง ตุ้ยเข้าไปอีก มาปิดตอนตัวดำบ่ใช่ก็อย่าไปนะ
มันมันบ่นัว แบบผสมหนนะ ผสมนิดหน่อยหนนะ
เอาซะ
แบบอันนั้นมันมันเป็นแบบออกสมๆหนนะ พอ มันจะได้กลมกล่อม
อืม เอาคุกคุกบัดนี้
เห็นบ่เอาบ่
อือหืออื่นไล่เอือกทางนี้
หอมได้ได้บัด
อืม เฮ็ดแบบนี้บ่ต้องยำนะเนาะ
แม่นหยุดเลย
อึดเอือกอึดเอือกเลย
อืม
อืม
ไป
ถ้าไปกินว่าทางนี้ดีแล้วก็เชียว <laughs> อยู่แล้ว
โอ้มีลำโพงลำเพลงไหน
เฮ็ด เทลงไป
เทลงไป
อื มคักปานยัง
จ้าหมูกินกับข้าวเด้อ
อันนี้ได้แซ่บเลย
แซ่บเด้
อืม
ของมอน
มันค่อยลอยจ้ะ
แซ่บกินกับชิ้นงัวตายพี่
อืม
เอาไปล้างก่อนเด้อ
จ้า
เลยซิม
คักคักคัก โอ้พี่น้องเลย
คนนี้ยืนหนึ่ง เรื่องที่พลาด พูดตัวนั้นก็ได้ ลูกมัน อันนี้ยืนหนึ่งช่วยข่อยนะยืนสองอันนี้ยืนหนึ่งอันนี้